สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำปุ๋ย รด พืชผักสวนครัวในบ้านของเรานะคะ คือ ผักสวนครัวที่เราใช้กินเองหรือว่าเราปลูกเองเอาไว้กิน โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อเขา วันนี้จะพามาทำ จุลินทรีย์จากไข่ คือปุ๋ยจุลินทรีย์จากไข่และกุ้งแห้ง ที่เรากินเหลือแล้ว เราไม่ใช้แล้วเราจะเอามาทำ เป็น ปุ๋ยจุลินทรีย์นะคะ ผสมกับ น้ำดื่มที่เขาเรียกว่าอะไรนะ กระทิงแดงหรือว่าอะไรก็ได้ หรือว่าน้ำดื่ม ชูกำลังที่เขาใช้กันก็คือเราจะใช้อันนี้นะคะ น้ำดื่มชูกำลัง ของเราจะเป็นกุ้งแห้งที่เหลือใช้คือเราซื้อมากินแล้วเรากินไม่หมด แล้วทีนี้เราก็ดีกว่าเอาไปทิ้งเฉยๆเพราะว่าส่วนผสมตรงนี้ มันจะมีแคลเซียมหรือคล้ายๆกะปิ เราก็จะเอามาป่นให้ละเอียดหรือไปตำก็ได้เท่าที่ใครจะสะดวก แล้วก็จะมีไข่นะคะ ไข่ นี่คือไข่สด กุ้งแห้งที่เราจะใช้ก็คือกุ้งแห้งที่เราปั่นละเอียดแล้วนะคะ อันนี้เป็นกุ้งแห้ง เราจะมาผสมกัน กับน้ำดื่มชูกำลังไอ้ส่วนนี้เราใช้ไม่หมดเราก็เทไว้ในขวด มาดูเลยนะคะว่าส่วนผสมของเราจะทำยังไงนะคะ ตีไข่เข้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวตีไข่ให้แตกก่อน ตีไข่ใส่ภายในนี้ค่ะ นี่ เราใช้ไข่วันนี้4ใบนะคะ4ฟอง ถ้าใครอยากจะใส่เปลือกไข่ไปด้วยก็ได้นะคะ คือนี่เปลือกไข่ เปลือกไข่ก็เป็นแคลเซียมเหมือนกัน นี่ค่ะ ใส่ไข่4ฟอง เวลาเราทำเสร็จเราจะเอาไปหยดที่ต้นพืชของผักเลยนะคะ ใส่ตรงๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปผสมน้ำ เราไปหยด เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีหยดของเราว่าเราจะหยดยังไง ตอนนี้ก็จะใส่เครื่อง ดื่มชูกำลังไปนะคะ อันนี้คือเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เราใส่ไปสัก หนึ่งเอาสัก2ช้อนโต๊ะนะคะใส่ไปแล้ว1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะไข่4ฟอง น้ำดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง2ช้อนโต๊ะ กุ้งแห้งที่เราป่นละเอียดแล้ว2ช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่ากุ้งแห้งนี่มันจะมีสูตรแคลเซียมอยู่ข้างในด้วย เสร็จแล้วเราก็จะมาตี ให้เข้ากันนะคะ ไม่ใช่ไข่ทอดนะคะ นี่จะเป็น ปุ๋ยสำหรับใส่ไข่ใส่พืชผักในสวนของเราเพราะเรา ปลูกแล้วเราเอากินเองเราไม่ต้องไปซื้อเขาเราก็จะใช้สูตรนี้เลยค่ะ ไข่ที่เหลือใช้ปกติเราจะใช้ไข่ที่เหลือใช้นะคะ นี่ค่ะ ตีให้เข้ากัน ส่วนมากเราจะใช้กับพริก หรือพวกต้นโหระพาพวกแมงลัก พวกถั่วหรือว่าต้นสลัดที่เราใช้ ในครัวเรือนนะคะ นี่ตีให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายๆผักโตไว เลี้ยงโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยทางเคมีมาใช้นะคะ นี่ ตีให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะไปทำการหยอดที่โคนต้นผักของเราเลยนะคะ นี่ คนเข้าที่ละ นี่ค่ะ ถ้าอยากให้ เข้มข้นกว่าเก่าเราจะใช้คือถ้ามีสูตรที่เข้มข้นกว่าเดิมก็เราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังได้ที่เลยอันนี้คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ผสมไปด้วยสัก1ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ ช้อนโต๊ะพอค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้เราทำจาก ผงชูรส น้ำปลาแล้วก็ไข่ น้ำปรุงก็ จะใช้ เครื่องดื่มชูกำลังเพิ่มไปด้วยนะคะ มีส่วนผสมของ น้ำปลาน้ำดื่มชูกำลังแล้วก็ไข่ผงชูรสนะคะ ตอนนี้เป็น ขั้นตอนที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ที่โคนต้นพริกเลยนะคะ ไปดูว่าพริกที่เราปลูกไว้ มันจะใส่ได้หรือยัง โอเค เดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นพริกที่เราปลูกไว้เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ยังไม่โตเท่าไหร่แต่เราจะเอาน้ำนี่มาใส่ในโคนต้นของเขา แล้วจะมาดูผลว่าอีก3อาทิตย์ถัดไป เขาจะสวยขึ้นไหมคะ เดี๋ยวเราเจาะรูเลยนะคะ ที่โคนของเขาเนี่ย เราเอาดินมา เอาช้อนมาเกลี่ยๆนี่ค่ะ ใส่ตรงนี้ แล้วเราก็เอาน้ำ ปุ๋ยจุลินทรีย์ที่เราทำไว้ มาเท ใส่ที่ ข้างๆเขา เอาสัก3จุดนะคะ เพื่อจะให้รากเขา งอกไวแล้วก็มาดูดสารอาหารได้เต็มที่เราใส่ไว้รอบๆค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเอาดิน ที่เราเขี่ยออกกลบไปคืน กลบไว้ ปุ๋ยนี้ใส่ได้ทุก2อาทิตย์นะคะ หรือว่าถ้าใคร สนใจอยากจะใส่อาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะ เขาเริ่มแตก กิ่งแล้วนะคะ ปิดไว้คืน กลบไว้ ตอนนี้ก็จะมาเป็น กระถางถัดไปค่ะ นี่ จะให้ลึกๆหน่อยก็ได้ เอาประมาณสัก2นิ้วลงไปนะคะ พริกของท่านก็จะโตเร็วเลยค่ะ เดี๋ยวคอยดูนะ นี่ ใส่ไป คนๆให้เข้าที่ ใส่ไปที่โคนเลยค่ะ นี่ คือกุ้งแห้งนี้จะมีแคลเซียม แล้วก็จะมีรสเค็ม ช่วยให้เขาโตขึ้นรากเขาจะได้แข็งแรงค่ะ แล้วก็เอาดินกลบเหมือนเดิมค่ะ นี่ ถ้าคุณมีเยอะๆ คุณก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ให้ครบทุกต้น นี่ปิดไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูอีกสัก2อาทิตย์ เขาจะ แตกกอให้นะคะ อันนี้คือต้นพริกนะ ต่อไปก็จะเป็นต้นโหระพาแมงลัก โหระพาแมงลักเราก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ คือเจาะๆตรงนี้ ขีดเส้นให้เขามีร่องๆสักนิดหนึ่ง ให้เขามีร่องเผื่อเขาจะได้ ดูดซับ ปุ๋ยได้ง่ายๆ นี่เราใส่ไปรอบๆข้างของเขา นี่ค่ะ จุลินทรีย์ ทำเอง นี่ เราก็ตักจากกระปุกของเราเลยนะคะ ใส่ไป รอบๆตรงนี้ บางคนก็อาจจะใส่ไข่ไปทั้งฟองเลย แต่เราไม่เอาไข่ทั้งฟองเราจะมาผสมเอา ถ้ามีมะเขือ ถ้าคุณปลูกมะเขือไว้ คุณใส่มะเขือ มะเขือของคุณจะสวยมาก แล้วก็จะลูกดกมากเลยค่ะ นี่ รดเข้าไป แล้วเราก็จะมารดน้ำให้เขาซึมเข้าไปในโคนของผักของเรานะคะ อันนี้คือใบโหระพากับแมงลักนะคะ นี่ ต้นนี้ใหญ่แล้วนะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วทำใส่ไปแล้วหนึ่งครั้ง ตอนนี้ทำอีกรอบหนึ่ง ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ คือเอาไม้หรือว่าอะไรก็ได้มาเขี่ยตรงโคนต้นของเขาให้มันเป็นร่องๆ เสร็จแล้วก็เอาดินที่อยู่ขอบๆข้างๆนี้กลบไปคืน เสร็จแล้วก็เอาน้ำมารด เนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำเข้าไปเลยนะคะ รดน้ำให้อันนี้เข้าไป รดที่โคนต้นของเขานะคะ รดไป รดให้ชุ่มนะคะ เพราะว่าน้ำจุลินทรีย์จะได้ซึมซับไปข้างในดินแล้วรากเขาจะได้ดูดซึมได้เต็มที่ค่ะหลังจากที่เรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาคอยดูผลว่าอีกสัก 10 วันนี้ผักของเราจะงามขึ้นไหมคะ เพราะว่าจุลินทรีย์ที่เราทำเองนี่มันจะดีต่อพืชผักและไม่เป็นพิษเป็นภัยให้กับคนกินด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยววันหลังเราจะทำใส่ต้นมะเขือเทศ คือจุดมะเขือเทศนี่ก็จะกำลังโตแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแยก ถ้าเราเอาไปแยกลงกระถางหรือว่าลงดิน แล้วเราก็จะทำปุ๋ยใส่เหมือนเดิมเลยค่ะ สูตรนี้เลยค่ะ กุ้งแห้ง สูตรของเราก็คือสูตรง่ายๆ กุ้งแห้ง ไข่ แล้วก็น้ำเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ มาผสมแล้วก็ตีใส่กัน แล้วก็เอาไปใส่ที่รากหรือว่าโคนของพืชผักที่เราปลูก คือใส่ไปตรงๆเลยนะคะ ใส่ไปโดยตรงโดยที่ว่าไม่ต้องไปผสมน้ำ เพราะว่าเราจะรดน้ำทีหลัง คือเราใช้การรดน้ำทีหลังนะคะ พอหลังจากที่เราใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็จะรดน้ำตามไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่ก็คือ การทำปุ๋ยของเราขอบคุณที่เข้ามาดูมาชมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วมาติดตามสูตรใหม่ต่อไปอาทิตย์หน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ